And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ไม่ต้องตกใจนะครับผมว่าผมมาทำอะไร <laughs> ตอนนี้ใส่ headset อยู่นะครับ ใส่ใส่หูฟังอยู่นะครับ แล้วก็มันเจ็บหูก็เลยเอาผ้าคิตตี้มาสวมนิดนึงนะ <laughs> ดูแปลกๆนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าความแตกต่างระหว่างตอนที่เราเปิด นักเตะได้ Legendary นะครับผมหรือว่าไม่ได้ Legendary เนี่ยความแตกต่างมันมีอะไรบ้างนะครับ เสียงภาพนะครับเอฟเฟกต์แตกต่างกันที่ตรงไหนบ้างนะครับผมผมได้ทำการนี่ฮะตัดคลิปมาแล้วนะครับผมเป็นคลิปที่เปิดได้กับเปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเล่นไฟล์สองไฟล์นี้นะครับผม แล้วก็ค่อยค่อยช่วยกันวิเคราะห์นะว่าเอ๊ะมันมีความแตกต่างกันที่ตรงไหนบ้างนะครับ นี่เป็นสาเหตุที่ผมจะต้องใส่หูฟังแบบนี้นะครับผมเสียงลำโพงมันจะได้ไม่ตีกับไมค์นะนะมาช่วยผมฟังนิดนึงครับว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับก็ไม่เคยฟังมาก่อนนะครับ มาฟังสดๆตอนนี้เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ เอาทีละไฟล์นะ เอ่อไฟล์ที่เปิดไม่ได้ก่อนนะฮะตอนที่เปิดไม่ได้นะครับไฟล์นี้นะครับอ่ะ ฟังนะ มันมีเสียงกีตาร์หรือเสียงเบสนะครับผมแนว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  <laughs> อ่ะอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง เห็นไหมแนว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 นะครับฟังเสียงโทนเสียงไว้ให้ดีๆนะฮะคือในใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด mobile มันจะเป็นไอคอน iconic moment ที่แบบเสียงนาสิกใช่ปะ เสียงไอไอคอนสีชมพูอะแต่อันนี้มันจะ มันสังเกตยากไงโทนสีเป็นสีดำหมดเลยไงตรงเนี้ยฉากเป็นสีดำหมดเลยนะครับผมฉากฉากเป็นแบบว่าวิ่งไปในสนามหมดเลยเพราะฉะนั้นเราฟังเสียงตรงนี้นะครับอาจจะได้เอาไว้ลุ้นถูกนะครับว่าเวลาเราตามล่า Legendary เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมีความแตกต่างตรงไหนนะครับผมอันนี้คือตอนที่เปิดไม่ได้นะดูอีกทีนึงนะครับฟังอีกทีนึง อีกทีนึง
เสียงหลอน
อย่างนี้นะ แนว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 นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ในสนามตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นสีขาวเห็นไหม
เสียง
ตรงอัศจรรย์คนดูเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ
หลอนมาอีกแล้วเสียงหลอนมาอีกแล้ว
เนี่ย แล้วก็มันจะมีโลโก้ขึ้นมันจะมีโลโก้ขึ้นนะครับเป็นโลโก้ประจำเอ่อลีกของนักเตะนะครับซีรีส์อาร์พรีเมียร์ลีกนะครับผมลีก้าอะไรก็ว่าไปนะเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราสังเกตนะครับผมจุดต่อไปนะครับนอกจากเสียงนะถ้าเกิดเราลุ้นแบบเอ่อ Legendary ที่มาจากลีก้ามันก็จะเป็นโลโก้ลีก้าขึ้นตรงนี้นะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นซีรีส์อาร์นะก็เป็นนักเตะจากซีรีส์อาร์นะครับผมก็รวมกันไปเลยนะถ้าเป็นนักเตะ Legendary ไม่ว่าจะเป็นนักเตะการ์ดไหนที่มาจากซีรีส์อาร์มันก็จะ ขึ้นโลโก้ซีรีส์อาร์แบบนี้นะครับผม ดูไปต่อครับ แล้วก็ระดับของดาวนะครับผมในเกมเอ่อ eFootball สองพันยี่สิบสอง จะมีดาวห้าระดับนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราลุ้นนักเตะ Legendary เนี่ยกี่ดาวห้าดาวใช่ป่ะเราก็ลุ้นห้าดาวนะอันนี้ลุ้นอีกลุ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ผมโดนถีบแล้ว
ป้าไป อันนี้สี่ดาวนะสี่ดาวไม่ใช่ละนะ
จริงหรือเปล่าส่งส่งคลิปหลักฐานมาให้ด้วย
เนี่ยเนี่ยอันนี้สี่ดาวนะ
โรมันยูรี่
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ย้อนอีกทีนึงนะฮะตรงจังหวะเนี้ย ตรงจังหวะตึ๊ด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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ยจังหวะนี้นะจังหวะนี้นะทุกคนนะเนี่ยจังหวะนี้นะเอ่อตรงไฟสนามนะฮะตรงไฟสปอตไลท์นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยฉากตรงเนี้ยระหว่างอัศจรรย์ชั้นสองชั้นสาม <laughs> ตรงเนี้ยจะเป็นสีขาวนะแต่เดี๋ยว จังหวะที่เราเปิดได้ Legendary อ่ะมันจะเป็นสีเหลืองสีทองนะครับผมอันนี้คือความแตกต่างนะครับผมหลายจุดเลยนะอ่ะอันนี้คือตอนที่เราเปิดไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไฟล์ที่จังหวะที่ผมเปิดได้ Legendary นะครับผมความแตกต่างจะเป็นยังไงนะฮะค่อยๆฟังกันไปทีละจุดนะครับทุกคนนะค่อยๆสังเกตนะครับไป ฟังนะ ความแตกต่างเห็นไหมความแตกต่างเห็นไหมจังหวะที่เปิดไม่ได้นะครับผมมันจะเป็นเสียงแบบเสียงเบสเสียงกีตาร์แนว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 นะครับผมแต่เมื่อสักครู่นี้นะครับผมตึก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 นะตึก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 เป็นเสียงกลองอย่างเดียวไม่มีเสียงเบสเสียงกีตาร์นะฟังอีกทีนึงนะครับฟังอีกทีนึงนะจังหวะเมื่อกี้นะ เห็นไหม อีกทีนึง อ่ามาความแตกต่างนะไม่ใช่เสียงเบสเสียงกีตาร์นะครับเป็นเสียงกลองไปเลยตึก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 เหมือนกลองสามช่าป่ะ <laughs> ไม่ใช่ดู อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะความแตกต่างระหว่างตอนที่เปิดได้ Legendary กับไม่ได้นะตอนที่เปิดได้เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับเสียงจะเป็นเสียงกลองไม่มีเสียงแนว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 ไม่มีไม่มีเสียงเบสไม่มีเสียงกีตาร์นะครับผมแล้วก็พอเข้าไปข้างในเอฟเฟกต์เนี่ยตรงหิ่งห้อยเนี่ยตรงหิ่งห้อยตรงเอ่อไอตัวอัศจรรย์อะไรเนี่ยก็ยังเป็นสีขาวอยู่ณตอนนี้นะณตอนจังหวะนี้ก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับอ่ะฟังไปเรื่อยๆนิดนึง โลโก้โลโก้ก็เหมือนเดิมนะครับผมเผอิญว่าตอนเนี้ยไอคลิปเนี้ยผมเปิดเอ่อตามล่า คันนาวาโรนะครับเป็นร่างเรอัลมาดริดนะครับผมซึ่งอยู่ในลีกาใช่ป่ะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมก็ต้องลุ้นว่าเป็นโลโก้ของลีกานะครับ นี่อันนี้เป็นลีกานะโลโก้ลีกานะครับจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่สองนะครับผมเป็นห้าดาวนะเป็นนักเตะระดับห้าดาวแล้วก็ลุ้นให้มันได้ห้าดาวนะครับผมจุดที่สองนะครับ
ลีก้าห้าดาว
อาลีกาห้าดาวไปแล้วก็ตรงนี้ฮะความแตกต่างคือตรงนี้นะครับจำภาพได้ไหมก่อนหน้านี้ไอตัวที่เราเปิดไม่ได้อะตรงเนี้ยฉากตรงเนี้ยจะเป็นสีขาวหมดเลยนะเนี่ยสปอตไลท์แล้วก็ไอแสงไฟกั้นอัศจรรย์ชั้นสองชั้นสามเนี่ยจะเป็นสีขาวแล้วก็ท้องฟ้าด้วยนะฮะสีขาวแต่ว่าถ้าเป็น
ลีก้าห้าดาวนี่
Legendary นะครับผมก็จะเป็นสีทองแบบนี้นะครับผมนี่นี่คือความแตกต่างอีกหนึ่งจุดนะฮะนะจะเป็นแบบนี้นะครับ
กว่าเนี่ย
เนี่ย
มันอย่างนี้เด้
ปาบเข้าไปก็ได้ Legendary นะครับผม
คันนาวาโลเอาเด้อว่าเฮ้ย
งงไหมงงไหม
ลีก้าห้าดาว
ไม่งงนะทุกคนนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสีทองหมดเลย ต่อไปนี้ก็จะเป็นสีทองหมดเลยนะครับผมฉากแอคชั่นฉากแบบ จังหวะแบบโชว์ในสนามของนักเตะ Legendary ที่เราเปิดได้นะครับผมก็จะเป็นสีทองนะครับอันนี้คือความแตกต่างนะครับผมระหว่าง เอ่อ จังหวะที่เราเปิดได้ Legendary นะครับผมกับจังหวะที่เราเปิดไม่ได้ Legendary นะเปิดได้นะครับผมก็จะมีความแตกต่างที่เสียงกลองนะเสียงกลองนะครับไม่มีเสียงเบสเสียงกีตาร์ตอนเริ่มต้นนะครับผมแล้วก็มีฉากสีทองนะฮะมีสปอตไลท์สีทองนะครับผมจังหวะที่เลยโลโก้ไปแล้วเลยเลยจังหวะที่ลุ้นดาวไปแล้วอ่ะเออนะแล้วก็จังหวะตลอดทั้ง ตลอดทั้งซีนตรงเนี้ยตลอดทั้งฉากก็จะเป็นเสียงกลองที่แบบว่า ตึงๆไม่มีเสียงไม่มีเสียงเบสเสียงกีตาร์เหมือนกับตอนที่เราแบบเปิดไม่ได้เลยทุกคน แต่เวลาตอนที่แบบผมเออ stream อ่ะผมไม่ได้ใส่หูฟังแบบนี้ไงมันตลก <laughs> ไม่ได้ใส่หูฟังไงเพราะฉะนั้นเสียงที่ผมเปิดจากลำโพงอ่ะบางทีผมลุ้นเองอ่ะผมลุ้นเองมันอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะแต่คนที่ดู stream อยู่อาจจะได้ยินว่าเฮ้ยพี่พี่ Legendary แตกเออเพราะว่ามันมีมีเสียงกลองไม่มีเสียงกีตาร์นะครับแต่คนแบบ stream อยู่อ่ะถ้าจะได้ฟังเสียงชัดๆอ่ะผมต้องเปิดลำโพงดังไปก็เดี๋ยวมันเสียงตีไมค์อีกนะครับใส่หูฟังแบบนี้ก็ดูตลกไปหรือไม่ก็ต้องหาหูฟังเล็กๆนะครับผมผมว่ามันมันเกะกะเอออันนี้คือจะได้จะได้รู้ไว้นะครับว่าการลุ้นการ์ด Legendary นะครับผมในเกมภาคหน้าหรือว่าไอคอนในภาคนี้แหละเหมือนกันนะฮะเอ่อ Legendary เกมภาคเอ้ย Legendary เกมภาคหน้าก็คือไอคอนเกมภาคนี้แหละครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นการ์ด Legendary นะครับผมเวลาเราลุ้นเราจะได้รู้เนี่ยว่า <laughs> จังหวะไหนแตกไม่แตกนะครับไม่เหมือนกับภาคเก่าที่แบบโอ้ยสีชมพูมาเว้ยชมพูมาเว้ยอะไรเงี้ยเออการลุ้นมันแตกต่างกันไปนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมว่าบางคนก็อยากรู้นะผมก็อยากรู้จริงๆนะครับก็เลยต้องมาลงทุนทำแบบนี้นะครับผม <laughs> แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไปด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย
ลีก้าห้าดาว ลีก้าห้าดาวนี่หว่า เนี่ย มันอย่างนี้เด้ คันนาวาโล เอาเด้อว่าเฮ้ย ลีก้าห้าดาว